แผ่น
โอ้ สีสันพี่น้องเอ้ย พูดละ แซ่บหายแซ่บขาดได้นี่
เลย กินเลย
ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มีสองเมนู
เอาไว้
ตำบักหุ่งแซ่บๆ กับตำข้าวปุ้น ใส่บุถุงข้าวปุ้นเพิ่นก็ได้
คือ
อันนี้อันแม่ครัวเพิ่น อันนี้กุ๊กข้าวปุ้นอันนี้ กุ๊กข้าวปุ้นอันนี้ฮะ ส่วนตัวผู้เว้าอยู่นี่กุ๊กตำบักหุ่ง
แล้วแต่สิกุ๊ก
กุ๊กไผกุ๊กมัน <laughs> แต่ว่ากินนำกันคือเก่า เอาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง สิตำได้นี่ สิลงมือแล้ว สิลงมือแล้ว
น้ำหมา
ใส่เรียบร้อยเลยได้ มันหันมือบ่เห็นสิได้นี่ เออ ใช่แล้ว
เจ้าก็เว้าเอาเลย
ตำบักหุ่งพี่น้อง โอ้ ผงชูรสใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายหัวล้าน ใส่หลายแซ่บหลายค่ะดอก ลืม
เน็ต โอ้ ของเขาซุ่มนะคือกันเด้อ
เติมเงิน
ใส่เบิดหวานแนวได้ผมมันสิแซ่บๆ
นี่มังนาวก่อน
บ่เป็นตาเผ็ดเลยเนาะ
บ้า บักเผ็ดนี่มันเผ็ดเด้อนี่ นี่ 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 มีดนี่ เขา
พายุบอกมาเอ็ดกระสอนขึ้นกำลังซ้ำนี่ซ้ำหัวปฏิ
อันใด
มาคุ้มมาแล้วพายุมาเอ็ดบ่ได้หยัง
เอาไปนอกร่างแปลกๆ เลยนะ เงินยายนาง
บ่มีกินหรอกบาด
บ่ต้องใส่หลาย ใส่หลายมันสิส้มโพด
พอละ
กรอบดีๆ
ติงใส่
โอ้ ตำ ก็เล่น ก็เล่น
นี่นะ ไปมาเขาตำบ่ได้
ใส่สองหน่วยพอ ก็เล่นก็ได้ บ่ต้องใส่หลาย
เอาไป ผู้นี้เอาไป
กุ๊กเก้าได้นี่พี่น้อง
ก็ยังมันผสมกับ
กุ๊กเก้า
มะขามมาแกะใส่
ก้อยนี่บ่ได้กินนะมันบ่
มันบ่เบาหยังดอกเกี่ยวนอกจากขอเงินเท่านั้น
ธุระมันเห็นเนาะ สองอย่างพี่น้อง มาหุ้งกันได้
น้อยแล้วก็เว้าเป็นละได
ขอเงิน
กินอยู่
เสื้อมาใส่เกี่ยวคักแท้
มากินอยู่
บ่วงเขาด้วยสิ
จะกินมาม่า
เพิ่นบ่ได้กิน
คาอยู่นี่
โอ้ บ่ทันได้กิน
โอ้ย โอ้ย หาบ่วงก็เห็นน้องจมอยู่ไตพี่
ขนมมันยาก มันก็ว่านมยังซื้ออยู่ นมยังซื้ออยู่อยู่
อันบ่ได้ให้เด้อ มื้อแลงน่ะบ่มีเลยเด้อ
โอ้ ขอข้าวปุ้นมาใส่จักหน่อยหน่อยกว่า
โอ้ย ขอก็เอาเลยเนาะ ก็สิกิน
ใส่น้ำอยู่บ่ ข้าวปุ้นใส่น้ำจักหน่อย
บ่ทันได้ล้างเท่านั้น
ซาวน้ำมันจังบ่
เอาน้ำมันน่ะมันติ้ง
เพื่อเอากินกับเอาบ่ฮึ
เอาไปกินน้ำแม่เฒ่าหลองเด้อ
เอา
กินกับเอาก็ได้เนาะ
ก็จะเอาใส่
เอาได้เงินเล็ก
เห็นอยู่บ่พี่นาง เห็นบ่ เห็นบ่
ก็เห็นแล้วเนาะ
ฮะ เอาน้ำบ่
บ่ บ่
บ่ บ่ ใส่ทำได้เดี๋ยวเขากินกับเอา
สลาวใส่
ใส่นี่
ใส่
โอ้ บ่จางก็เค็มพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ซีมเนี่ยมัน
บ่จางบ่เค็มก็สิแซ่บเด้
อยากซีมของเขาอยู่ซะ เอาบ่ คำแปนสิบลักให้
เอา เอา
ของเจ้า
คือว่าออกทางนั้นจ้ะ
มันคือจากหวานหึ
มันจะใส่หลาย
ก็ดีแล้วนะมั้ง
เบิ่ง
หวานแล้วนะ น้ำตาลปี๊บใส่
น้ำปลาแดกน้ำหวานเนาะ
หวานป่ะ แซ่บป่ะ พอกินอยู่ป่ะ
มักถั่วดินนำบ่ โอ้ มันเป็นตำไทย
<coughs> แซ่บอยู่ได้ก่อนค่ะ
พอดี
พอเลยเนาะ พอดีใส่นั่นเนาะ
เอาไป ลงโต๊ะ
ตำไทย
เฮ็ดเอาไปส่งนะ เขาไปจ้อยมันบ่กินน้ำมันหรอ
เอาน้ำก็เลยมา
บ่ถามว่ามันบ่ยากนะ ถามมันเขา
มันว่าหรือบ่
เว้าแล้วกูถามมันว่ามันบ่ยาก มันว่าบ่ มันบ่ยากดอกมันว่า
แผ่น
โอ้ สีสันพี่น้องเอ้ย พูดละ แซ่บหายแซ่บคาดได้นี่
กินได้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเนาะ ใช่ก็บอก ขอบคุณพี่น้อง โอ้ยหน้า โอ้ คักบ่อน ไปไปไป กินบ่อน แซ่บ
มันจะมีกินได้
คนบ่ยากตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย เฮาตำแล้วเพราะว่าหอมยากนำมาสันบานนี่ ได้ผักแป้นนั่นบ่มาแลกกิน เอาผักแป้นมาแลกกินเด้อ ใส่แนวแลกกินนะมาให้เบิ่งนะ
เหรอ
จักสันแหละบอกเขาบ่
มามามาพี่น้องเอ้ย
ปากบงปูอยู่
เด้อพี่น้องเอ้ย เอาผักแป้นมาแลกกินแล้ว
ขนาดว่าก็ โอ้ย โอ้ย อย่าตำเพื่อเขาได้เขาบ่ยากติ แล้วก็คือมากิน
เบิ่งคน
ลงมันบ่มีอาหารมึงดอก
เบิ่งคนบ่ยากสิคุยเด้อ
ไปเอามาพี่หาข่อย
มันก็เป็นตาแซ่บแต่สนั่นว่าบ่ได้ เพราะว่าบ่ยากของเขา
เฮ้ย
มันจะหวานโพดเนาะ ยานเนาะ จังน้อยเนาะ
บ่หวานข่อย สำหรับข่อย ข่อยบ่หวาน
บ่
โอ้ย
โอ้ย น้องเลย
ผักขนาด
โอ้ย
เจ้าคือบ่เอานำมา
มากวน
กะยามัน ไล่มันลง ไล่มันมาพี่ เอามันมาพี่ก็ได้
มาพี่
มาพี่ มาพี่ มุก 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 พี่ มาทางพี่ มาทางพี่
มา
มา มา เออ นั่งลงมาดิ เบิ่ง
ครับ
แล้วสิกินกับหยัง
มา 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 กินข้าวเที่ยงแซ่บๆ นำกัน
น้องมา
ใส่จุ่มเนื้อนี่ ใช่ไหม
แกเต้นระบบหมูละ
มีหลายอย่างพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกัน มื้อนี้แม่นักกินหลายอย่างได้มื้อนี้ฮะ มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ นักกินหลายอย่างมื้อนี้ สุคู่สุคนนะครับ FC ของอิสานมักเลาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเอาแนวกินให้เบิ่ง เดี๋ยวเอาแนวกินให้เบิ่ง มีหยังแน่ ใส่อ่อมกบฮะ โอ้ อ่อมกบบ่นี่ โอ้ อ่อมกบพี่น้อง โอ้ นี่อ่อมกบ อันนี้อบหมู อันนี้ตำบักหุ่ง นี่คั่วกุจี ส้มผักเสี้ยน
หลายอย่าง หลายอย่าง
คั่วจุจี ส้มผักเสี้ยน ส้มเนื้อ อันนี้นึ่งหมากอื้อ มา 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 แซ่บๆ แซ่บๆ ตอนเที่ยง
เทื่อละหน่อยเด้
รอสัวข้าวปุ้นอยู่ ผู้หนึ่งเพิ่นไปสัวข้าวปุ้นอยู่ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง สัวข้าวปุ้นมันสิเป็นตาแซ่บบ่ กินนำเขาก็ได้ดอก
ก็ได้ดอก
ผักแปนพี่น้องเอ้ย
มา
โอ้ ผักแปน ผักแปน คลิปตำบักหุ่ง ตุ้งเป็นตาแซ่บแท้ ลองมันก็เด้อ
เมี่ยงใส่กับผักคะนะ
โอ้ ผักขาเดี๋ยวกินลงน้ำหลังมันสิคำใหญ่โพด
แซ่บเด้อ บักขาก็ตำบักหุ่ง
พี่น้องนะ คำใหญ่ๆ จวดๆ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ให้ทำไมอยู่ใส่
ว่ามันหาคอเด้อ
ฮะ
ว่าค่าน้ำหลัง
เดี๋ยวนี้
งูหัวมันคาคออยู่ครับ
ไผจะคุยกันอยู่ฮะ โอ้ แล้วไปใส่เลย
โอ้ ยายหวัง
ลุงชื่นลุงสม
แม่เฒ่าอีตา
ยายหวัง ยายหวัง
สัวข้าวปุ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่เฒ่าจะจึง
โอ้ สัวข้าวปุ้น
ยายหวัง
แล้วเป็นอะไรคนเลยคือแม่ แม่อยู่
หวัง
มีแม่ผู้เดียว ขาดแม่บ่ได้เด้อ
หลวงพ่อยายนะ
ขาดแม่ แม่บ่ได้บ่
ยายเมีย
เพื่อแม่
ว่ายายว่า
คือนางไก่แท้ปะ
แซ่บบาดนี่
แต่สิ่งว่าเอามาข้างหลัง
ไปกินแล้วแม่ลงเลย
แค่พระเบรกมัน
เอาเลย เอานี่ กิน
มาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ว่าหลายเรื่องในตาตู้มันเป็นหยัง
เอาอยู่บ่ ข้าวปุ้นเทใส่หั่นอยู่บ่เนี่ย
รับก็เฮก็ได้
เล่นน้ำ เล่นน้ำ
กินแล้วเบิด ขอแซ่บเบิด
น้ำเข้าตา ขี้เหงื่อขี้หยังไง
แซ่บคือเก่า
คือผู้บ่อยากหรอวะ
มันคือผู้บ่อยากหรอวะ
บ่จะเฮ็ดเขาบ่อยาก
เออเลยพี่น้อง บ่กลายเป็นตำมั่วตำซัวไปเลยบ่
เฮ็ดเพื่อคนใดก็บ่อยาก
อันนั้นอดบ่ได้บ่
บักกับตำแล้วเอาคือหอมเป็นตาอยากแต่บ่ว่า โอ้ เป็นตาหัว
ก้อนก็คือเอามาหน่อยฮะ
ขึ้นยากสองมื้อเลยนะ
มาหน่อย
มาแม่เชื่อ
เอาจุ๊บฟัง
เบิ่งย่างสิไปเอาซ้อนมา
เอาซ้อนมา อยู่ในกระโต๊ะนั่นแหละ โต๊ะถ้วยนั่นแหละ
มาโลนะ มุกอย่ามั่วนะ
ลวกปลาหมึกก็มี ของเด็กหญิงทองพันธุ์ อันนี้มันบ่กินเผ็ด
ซูจี้เด้
ของอยู่บ้าน
ของเด็กหญิง
ของเด็กหญิงทองพันธุ์
เนี่ยซูจี้
มันกินเผ็ดบ่ได้ กินแต่ลวกปลาหมึกกับข้าวเดือดรอก
จืดก็จืดได้นี่ก็ได้
เรากินธรรมดาแล้ว
จกลงไปเลยนะหั่นละ จกแล้วเคาะแคมมันหั่นนะ ในหั่นก็มีสองอันในกะละมัง ล่างไว้
เบิด
กินเลยกระดูกนะ